แบงค์500แถบสีม่วงครับแบงค์500แถบสีม่วงครับใบละนะครับ 2,000 บาทครับเพื่อนเป็นสภาพแบบไม่ผ่านใช้นะครับมีในร้านอยู่ประมาณนะครับ 1-2 ใบนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของเพื่อนๆแล้วนะครับแบงค์500นะครับแถบสีม่วงตรงนี้เลยนะครับใบละนะครับ 2,000 บาทนะครับเพื่อนๆวิธีการสั่งนะครับให้เพื่อนๆรีบคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพราะมีน้อยมากๆในร้านนะครับวิธีการสั่งให้เพื่อนๆพิมพ์คำว่า B500 ก็คือแบงค์500นั่นแหละครับแล้วก็เป็นรุ่นที่นะครับ14นะครับ B500R14 นะครับพิมพ์มาใต้คลิปนะครับแล้วก็ทักแชทเพิ่มเพื่อนกันเข้ามานะครับหรือถ้าไม่ถนัดจริงๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถนะครับ093นะครับ601นะครับ7เท่านี้แหละครับก็สามารถสั่งกันได้เลยนะครับหายากมากๆนะครับกว่าจะได้มาสภาพแบบไม่ผ่านใช้นะครับสภาพแบบไม่ผ่านใช้นะครับมี น้อยมากๆนะครับแล้วก็จะรีบหามาเพิ่มทันทีนะครับสนใจด่วนนะครับใบละ 2,000 บาทครับ